กูบ่ได้ไว้หน้าไผเด้กูด่าต่อหน้าต่อตาเลยเด้ กูก็บ่มีหน้าอยู่แล้วกูก็บ่มีชื่อเสียงอยู่แล้วกูก็บ่มีหยังอยู่แล้วกูฟาดโลดเด้ไผก็ดี แล้วเฮา สรุปเบิ่งในชีวิตนี่เป็นที่แน่ใจอยู่แล้วว่าเกิดมาตายแน่นอน แล้วเฮาสิปล่อยโอกาส ที่มันมีอยู่แล้วนี่ ในธรรมะคำสอนพุทธเจ้านี่เพิ่นก็บอกทางไปแล้วนี่ ผู้ใดอยู่ในลมหายใจใด ในจิตสุดท้าย มีอารมณ์จิตเป็นหนึ่งแค่เพ่งอยู่กับลมหายใจตายแล้วบ่ต้องกลับมาเกิดอีก นั่นแหละ เฮาก็เป็นที่ตายใจอยู่แล้วเด้บ่ได้สงสัยเด้กับตาย เออบ่ได้สงสัยเลย อย่างนวลจันทร์เจ้าจีน มีโรงงานใหญ่ปานใดก็สร้าง ตายคือเก่าเด้อ แต่ว่าเจ้าสิไปเป็นไส้เดือนเจาะย้ำข้างโรงงานบ่ <laughs> จังซั่นแหล้ว <coughs> ถ้า เฮา ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลหรือละอกุศล อกุศลเบิดล่ะอันใดที่พาเกิด ในความอยากได้ ในความโลภ อกุศลเบิดจังใดมันก็พาเกิดอยู่แล้วล่ะจังซั่น สิ่งที่หลอกลวงที่สุดก็คือ คำว่าปรารถนาความสุข ปรารถนาความสุขอันเกิดจากสิ่งที่มี เออมีเงินหลายๆ มีบ้านใหญ่ มีลูกน้องบริวารมีอำนาจ ตอนนั้นนั่นแหละสิ่งหลอกลวง ที่จริงปัจจัยสี่เป็นเครื่องอาศัยที่พระศาสดาเฮาตรัสเอาไว้นั่นน่ะ มันพอดีแล้วเด้ แค่มีที่ทำมาหากินพอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงกายไปซ้ำตายมีเครื่องนุ่งห่ม มี ยารักษาโรคเวลาปวดหัวเท่านั้นแหละ เออ มีเสื้อผ้าใส่เวลาร้อนเวลาหนาว ถ้าคนเฮารู้จักอยู่แค่นี้นั่นน่ะมันบ่ได้ไปเบียดเบียนรังแกกันเด้ รู้จักอยู่แค่นี้แหละ ตรงที่ว่า ตายแน่ เป็นหยังคือว่าหากินหาอยู่ไปแค่นี้เป็นหยังต้องเบียดเบียนเป็นหยังต้องรังแกกันเนาะ จิตเจตนาตัวนั้นมันสะสมไว้เด้ สะสมไว้ มันบ่ได้ลืมหายไปไสเด้เพราะว่าเฮานั่นน่ะตั้งใจสะสมเอาเองตั้งใจขุดใส่มัน ตั้งใจฝังมัน มานะทิฏฐิมานะคือใจทิฏฐิแปลว่าความเห็นความเห็นหยังเห็นแก่ตัวนี่แหละจะไปเห็นตัวใดอีก ยิ่งสละความเห็นแก่ตัวออกได้เท่าใดยิ่งใกล้พระนิพพานนั่นน่ะ ในความเห็นแก่ตัวก็คือเฮา คิดว่าสิเฮ็ดนั่นสิได้กำไรหลายสิไปหั่นไปนี่ติดต่อผู้นั้นผู้นี้ที่ลงทุนร่วมกันนั่นนี่มีผลประโยชน์ทั้งสั้นจังสี่เด้ จังสั้น <coughs> ถ้าเฮาเข้าใจคำว่ามัชฌิมาปฏิปทานี่ วางจิตเป็นกลาง วาง อาชีพการงานก็ให้มันเป็นกลางได้นะ แล้วมัธยัสถ์อยู่ บ่ไปรังแกบ่ไปลักผู้ใดนี่มันมันก็ปล่อยวางไปหลายแล้วเด้มีความเห็นซ้ำนี่ก็ดี มีความเห็นแบบนี้เอาแล้วแต่มันสิเป็น เฮ็ดจังใดก็สร้างทุกคนเกิดมาตายเบิดอยู่แล้วบ่เหลือ ค่อยทำนายแม่นที่สุดเด้ตัวเดียวนี่ล่ะ ทุกคนเกิดมาตายเบิด แม่นตัวเดียว <laughs> อย่างอื่นแล้วแต่ไผอันอย่างอื่นบ่แม่น เพราะว่าคำ เอ่อคำคำเว้าสุดท้ายของคนตายนั่นเชื่อถือได้เพราะว่ามันบ่ได้กลับมาปีนคำเว้าใหม่ คนตายนี่เชื่อได้เชื่อได้เพราะว่า <laughs> เป็นคำเว้าสุดท้ายนั่นแหละจังเชื่อได้แต่ว่าคนเป็นเชื่อบ่ได้จักอย่างดอกมันปีนไปปีนมาเด้คนเป็น เออนั่นแหละเบิ่ง ที่สิเชื่อได้คนที่มีสัจจะก็หายากคนที่เสียสละเพื่อผู้อื่นก็หายากเด้ <coughs> ให้เบิ่ง หลักฐาน จากการก่อสร้างนี่ คำเว้าจึงบอกว่าบ่อาจสามารถอย่าไปเชื่อแค่คำเว้าคนเด้ออย่าไปเชื่อถือได้คำเว้าคน เออ ทั้งๆที่เฮาเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย เวลาหน้าที่นี้เว้าอันนี้หน้าที่ที่สองเว้าอีกอันนึงเด้เชื่อบ่ได้ <coughs> จึงบอกว่าถ้าอยากฮู้คนมีสัจจะแบบใดนั่นน่ะให้เบิ่งผลงานเอาเออให้เบิ่งผลงาน ว่าเขาเฮ็ดจริงหรือบ่จริงตัวนั้นต่างหาก พวกเฮา เฮ็ดทั้งเบิดนี่เฮาบ่ได้เฮ็ดเพื่อเจ้าของเอง บ่มี ลมหายใจนี่บ่แม่นบ่แม่นของเจ้าของเป็นของผู้อื่นไปแล้วเป็นของโลก จักบ่ลมหายใจนี่ ร่างกายนี่ตายถิ่มแน่นอน <laughs> ตายบ่ได้ก็สร้าง มันบ่ได้แม่นของเฮามันบังคับบ่ได้อยู่แล้ว ยังแต่ลมหายใจนึงเด้ เออกับความคิดว่า เฮ็ดจังใดคนสิได้ประโยชน์สูงสุด โดยประโยชน์พุทธศาสนาเด้ เฮาสร้างสถานที่นี้ขึ้นมาเฮ็ดจังใดประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพานที่เกิดขึ้นกับบุคคลทั้งหลายได้นั่นเด้ เออมันเป็นของคนทั้งโลกมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าพุทธศาสนาเด้ธรรมะ เออ อันนั้นเป็นแนวทาง เรียกว่าพุทธศาสนาแนวทางของผู้รู้ แต่ว่าลมหายใจที่มีอยู่นั่นมันเป็นของทุกคนเป็นของเบิดทุกคนที่เขาเข้ามาเอาแต่บ่เอาก็สร้างจักว่าล่ะ <laughs> แล้วแต่ <coughs> บ่มีอีหยังเป็นของไผจักคนได้อยู่นี่โลกนี่เกิดมานานเนาะ แต่คนทั้งหลายเข้ามาก็อันก็ของกูนี่ก็ของกู ที่เฮาเห็นแมงวันตอมพึ่งพึ่งอยู่เดียวนี่คนเด่น เดี๋ยวของกูได้นั่นน่ะจักว่าล่ะคน มดปวกมดดำมดแดงไส้เดือน สัตว์ทุกชนิดพวกของกูเบิดนั่นแหละ นั่นแหละมันก็เลยได้ตามที่มันเป็นของกู มันบ่มีของเฮาจักอย่างดอก แต่ถ้าสิคิดนึกก็คิดนึกไปทางตรงที่ เอ่อเฮ็ดให้มันเตือนตัวเองได้ว่าเกิดมาตาย เออแต่ว่าก่อนที่ตายสิสร้างประโยชน์ ให้กับบุคคลผู้อื่นได้มากมายเพียงใดอันนี้ก็ต่างหากอันนี้ก็อย่างหนึ่ง เออ คนละความเห็นแก่ตัวได้ตัวเดียวเท่านั้นแหละ มันจึงเฮ็ดได้แต่ยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่นั่นบ่มีทางเฮ็ดได้ดอก มีทางจังซั่น จังว่าเฮาจึงมีการฝึกหัด ให้การมีการฝึกหัดในการทรงฌาน ในการทำสมาธิเพื่อให้เห็นความคิดของเจ้าของที่มันเคยยึดมั่นถือมั่น เออลึกล้ำเข้าไปได้คำว่ายึดมั่นถือมั่นแม่นเบิดได้สัตว์ทั้งหลายที่เดียวเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ความรู้สึกความพอใจตัวเดียวนี่นึงเด้ เออ ยึดมั่นถือมั่นในตัวเดียวยึดมั่นถือมั่นในคำเว้า ของเจ้าของเองว่ากูกิ่งกูเก่งนี่ก็แม่นยึดมั่นถือมั่นว่านั่นเป็นของกูก็แม่น เออนั่นแหละ อุปทานสี่นั่นแหละ ยึดมั่นถือมั่นว่ารูปร่างกายนี่เป็นของเจ้าของเนี่ยก็แม่น เออยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐุปาทานเอาความเห็นเจ้าของเป็นใหญ่ผู้อื่นผิดเบิดก็แสดงความเห็น อย่างสี่ จากการได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เอาผู้อื่นมายืนยันตัดสินเออคือเอาความรู้สึกเจ้าของไปตัดสินผู้อื่นจังซี่นะ ความรู้สึกเด้ เออความรู้สึกว่าถูกความรู้สึกว่าแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้นั่นแหละ ศีลพตุปาทานเราพวกนั้นจากการได้ยินได้ฟังมาเราก็เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าต้องจริง ตามความพอใจกามุปาทานตามความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่น เราแสดงอัตตาตัวตนออกมา นั่นแหละเป็นอัตตาของแท้เลยว่าความรู้สึกนี่อัตตาตัวตนเด้อ อัตตะวาทุคือคำพูดปาทานคือสิ่งที่เองยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่จึงเรียกว่าอัตตวาทุปาทาน พวกเฮาถ้าสิเห็นให้ลึกเข้าไปนั่นน่ะให้ คิดเอา มันก็สรุปลงได้แค่ความคิด เออ แต่ว่าถ้าทำเอาหมายถึงอยู่ในลมหายใจได้มันสิแยกแยะในระหว่างสิ่งสิ่งเป็นกลางๆสิ่งที่เฝ้าสังเกตคือสติมันสิแยกแยะออกได้ ในความคิดคิดอันนี้คิดไปยึดมั่นถือมั่นคิดอันนี้คิดเป็นอารมณ์มันสิแยกของมันเองดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆพวกเฮา ถ้าผู้ใด มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นแหละ เออบ่ต้องมันบ่ได้ไปบำเพ็ญยากปานนั้นเด้ ตามที่เฮาได้ยินได้ฟังว่าเป็นตายากเป็นตายากมันบ่ได้ยากนี่ว่า เออถ้าแค่อยู่กับลมหายใจได้ แล้วก็มีอาการปิติหรืออุณาโลมเกิดขึ้นได้ แค่นี้นึงเด้บ่ได้หลายเด้บ่ได้ยากเด้ อย่างอื่นไปอย่าไปสรรหา อย่างอื่นนั่นน่ะ จากหูทิพตาทิพมันสิทิพไปไสทิพไปตายเบิดนั่นแหละ ทิพเท่าหน้าต้นฉบับเพิ่นก็ตายไว้แห้งแล้วล่ะ พระอรหันตสาวกที่เฮาได้ยินได้ฟังมานั่นน่ะเฮาก็แค่ได้ยินได้ฟังมาเป็นกำลังใจซื่อจักจริงหรือบ่จริงคือกันเออตายเบิดละ ยังแต่พวกเฮาเลยสิตายกันตามๆกันไปอีก จังว่าบ่ได้เงิดไผสิหูทิพ ตาทิพหยังก็ให้มึงทิพโลด เออ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่นเอาเข้ามาเพื่อหยัง เข้ามาเพื่อซอยเหลือคน คนไปว่าวุ่นเพิ่นอยากให้ เลยคำว่าคนไปเป็นมนุษย์แน่ยกจิตใจขึ้นมาสูงให้มันเห็น ให้มันรู้จักแน่ และสุดท้ายมาเพิ่นก็จะ ให้ทุกคนเมื่อมันเห็นทุกข์แล้วเมื่อไม่เห็นทุกข์แล้วมันก็ว่างนั่นตัวเห็นกับว่างอันเดียวกันปั๊บโลดเด้ อันนั้นแค่ว่าคำเว้าซื่อๆเด้ เห็นว่างอันเดียวกัน ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนี่ลึกซึ้งเด้อ เออบ่แม่นว่าไปเบิ่งพระพุทธรูปเด้ บ่แม่นไปท่องจำได้ตีความหมายถูกเด้ก็บ่แม่นอีก ว่างปั๊บอันนั้นแหละเห็น เห็นหยังเห็นพระตถาคตก็ดีเห็นความเป็นเป็นเช่นนั้นเอง เป็นเช่นเป็นเช่นความว่างมันสิไปมีอีหยัง แต่ผู้ใดว่าว่างก็ไปเกิดน้ำสิ่งที่บ่ว่าง แต่ว่าล่ะ เออ แต่เฮามีจุดมีตอมอยู่อันหนึ่งในความไปยึดติดในน้อยก็สร้างแม้กระทั่งพระนิพพาน ก็ยังเกิดอีกสิบอกให้ เออ การภาวนาทั้งเบิดเนี่ยแค่ รู้อยู่กับลมหายใจก็พอละ เออนิพพานก็บ่ต้องปรารถนาเออถ้ายังปรารถนาอยู่มันก็บ่นิพพานเพราะว่ามันฆ่าจิตเจตนาจักบอก เออมันต้องละตัวจิตละตัวเจตนาละออกเบิดแค่รู้อยู่กับลมมันเป็นของมันเองดอก เออพวกนี้เฮาปรุงแต่งสรรแต่งให้มันเป็นไปมันบ่เป็น เออให้มันเป็นเองเถอะ มันสิเป็นเองดอกถ้าอยู่กับลมได้ เนี่ยง่ายๆนึงแหม เออ บ่แม่นว่าสิมานั่งถึงมึงอยู่วัดมือวัดเว้นดอกหน้า เออเฮ็ดไป ทำงานเลี้ยงกายงานเอาไว้เลี้ยงกาย สัมมาทิฏฐิความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมแล้ว ก็คือว่าไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินสัมมาสังกัปโปมีความดำริโดยชอบธรรมคือการเห็นเห็นปั๊บเราคิดขึ้นคิดแบบใดเห็นได้ยินได้ฟัง กระทบสัมผัสรู้สึกแล้วก็คิดแบบใดก็คิดว่าเบียดเบียนนั่นแหละแน่มันก็ไปหันแล้วสัมมาวาจาเนี่ยมันก็บ่เว้าไปเพ้อเจ้อ เว้าหยังก็เว้าแต่ความจริงสัมมาวาจาก็ดีเว้าเป็นตามจริงโลดสัมมากัมมันโตเออการกระทำโดยชอบธรรมมันก็กรรมดอกธรรมแล้วสัมมาอาชีโวก็ประกอบอาชีพโดยบ่เบียดเบียนทำลายผู้ใด เสียชีวิตทรัพย์สินอีกนี่แหละแน่แต่ว่าสัมมาแล้วร่วมองค์สัมมาแล้วแบบนี้เด้อ จนถึงสัมมา วายาโมความเพียรชอบเออประกอบความเพียรกับอิหยังก็แล้วแต่ จะเดินทางไปโดยบ่เบียดเบียนผู้ใดเนี่ยมันก็ซ้ำนั่นสัมมาสติเนี่ยระลึกชอบมาร่วมตัวเดียวได้บาดนี้เออระลึกมาตั้งแต่ มรรคองค์ที่หนึ่งอย่างสิสัมมาทิฏฐิไล่ลงมาจนว่ามรรคทั้งเจ็ด อ่ามาโตที่เจ็ดสัมมาสติก็ร่วมเบิดแล้วส่วนคำว่าสัมมาสมาธิปล่อยว่างแล้วเด้นั่น ปล่อยว่างแล้วเป็นผลของมรรคทั้งเจ็ดนั่นแหละ ถึงบอกว่ามรรคทั้งเจ็ดเป็นแต่เพียงผู้เดินตามนั่นแหละ เป็นจังซั่น ว่าง ถ้าเฮาคิดเฮาเดินตามมรรคมีองค์แปดจังซี่บ่เฮ็ดหยังก็ได้ มันบรรลุของมันเองดอก บ่เฮ็ดหยัง เออความคิดเห็นของเฮาก็บ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินล่ะคนเฮาสิทำลายเบียดเบียนกันนั่นน่ะเออเพราะว่ามันมีจุดหมายจุดหมายคือเจตนาเออเจตนาคืออยากได้สิมีอีหยังเออการดำริขึ้นกับดำริตั้งแต่แนวสิเอาชนะ นั่นเป็นจังซั่นเห็นบ่ล่ะ การเว้าก็มีแต่เว้าถากถางเสียดสีเสียดแทงซึ่งกันและกันเพื่อจะเอาชนะนั่น เนี่ย แต่ว่าถ้าเฮาวางจิตไปถูกต้องแล้วมันก็กลางๆของมันอารมณ์ความรู้สึกมันก็กระทบบ่ได้ บ่มีความรู้สึก จบเลย เฮ็ดไปเถอะเฮ็ดไปเรื่อยๆ อย่าไปคุ้มอย่าไปอยากอย่าไปเคร่งอย่าไปเพ่งกับมันคักขนาดนั้น เออหมายถึงว่าอยากได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เออมันต้องบ่อยากได้รู้จักบ่ล่ะ <laughs> มันต้องวางความปรารถนาแต่ว่าอยู่ในลมหายใจให้ได้เท่านั้นเอง มันสิเห็นหยังบ่เห็นหยังรู้หยังบ่รู้หยังรู้สึกตัวอยู่ในลมอย่างเดียวเนียนๆเลย แค่นั้นแหละสิไปมีหยังยากแล้วมันสิ คนที่เฮ็ดได้นั่นน่ะมันสิปลดออกทีละเปาะทีละ ทีละข้อทีละข้อดอก ถ้าเฮาไปคิดเอาซื่อๆคิดว่ามันสิเป็นจังซั่นจังซี่เอ้าผู้นั้นคือว่าจังซั่นหนังสือคือว่าจังซี่ บ่ได้พวกนี้ เออบ่สงบ แต่เฮ็ดไปเรื่อยๆในลมหายใจตัวเองสิรู้ในตัวเองลึกล้ำเข้าลึกล้ำเข้าปล่อยออกปล่อยออกทีละอันทีละอันดอก นี่แหละจังว่าการได้ยินได้ฟังฟังไว้แล้วก็ บ่แม่นเอาไป ข่มเหงกันเอาไปฝึกหัดตัวเองเบิ่งเจ้าของอยู่นั่นแหละ เหตุการณ์เหตุงานอยู่กับเบิ่งลมได้เด้อล่ะเป็นหยังสิเบิ่งบ่ได้ไหม เอาความรู้สึกเบิ่งได้ไหมตาก็ทำงานไปสิเนาะ <laughs> ยากหยังล่ะ เอาละพอ ติโยวิวัชชันตุ วัฏัน ลังภวตุสัพพมะ
ตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา รักขัน อาคาส ตุเต